จีนผลิตเพชรเม็ดแรกของโลกจากดอกโบตั๋นนะคะท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับจีนในเวลานี้ค่ะ สามารถที่จะสกัดนะคะดอกโบตั๋นออกมานะคะที่มีแร่ธาตุอยู่เนี่ยนะคะเอาไปทำเป็นเพชรได้ค่ะท่านผู้ชมคะก็ ตื่นตะลึงกันไปเลยนะคะสำหรับล่าสุดในเวลานี้ค่ะก็เพชรเม็ดแรกที่ทำจากดอกโบตั๋นนะคะซึ่งเป็นเม็ดแรกของโลกของจีนด้วยเนี่ยนะคะโอ้โหและจีนเป็นดอกไม้ประจำชาติเป็นเจ้าของดอกโบตั๋นคิดดูสิคะว่าจีนจะสามารถสร้างมูลค่า ด้วยเพชรจากดอกโบตั๋นเนี่ยได้เป็นมูลค่าเท่าไหร่คะก็นักวิจัยนะคะกำลังฝังเพชร3 กะรัตค่ะที่ทำมาจากดอกโบตั๋นสีแดงนะคะในเมืองลั่นหยางมณฑลเหอเป่ยค่ะท่านผู้ชมคะเพชรเม็ดแรกของโลกนะคะที่ทำมาจากธาตุคาร์บอนของดอกโบตั๋นเปิดตัวครั้งแรกไปแล้วนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองค่ะ เพชรเม็ดนี้มีน้ำหนัก3 กะรัตด้วยกันนะคะได้มาจากดอกโบตั๋นสีแดงจากสวนดอกไม้แห่งชาติในลัวหยางค่ะได้รับ การบริจาคมาจากสวนโบตั๋นแห่งชาตินะคะที่ลัวหยางเนี่ยแหละค่ะเป็นปลูก ดอกโบตั๋นนะคะเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าดอกโบตั๋นเนี่ยถือเป็นดอกไม้ประจำชาติของจีนด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆเดือนเมษายนเนี่ยจะเบ่งบานสะพรั่งอย่างสวยงามทีเดียว เพชรเม็ดดังกล่าวนี้นะคะมีมูลค่า 300,000 หยวนค่ะปลูกจากดอกโบตั๋นนะคะที่ใช้เทคโนโลยีการสกัดคาร์บอนไอโอจินีนะคะ ภายใต้อุณหภูมิสูงแล้วก็ความดันสูงค่ะจากการเพาะปลูกที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยแหละค่ะดอกโบตั๋นที่นี่นะคะต้นของมันเนี่ยอายุเกือบ50ปีค่ะเพื่อที่จะทำเพชรโดยเฉพาะเลยนะคะนอกจากเพชรตามธรรมชาติแล้วนะคะกระดูกแล้วก็เส้นผมเนี่ยยังมีองค์ประกอบของคาร์บอนซึ่งสามารถจะนำไปทำเพชรได้ด้วยนะคะเช่นเดียวกับดอกโบตั๋นเช่นเดียวกันค่ะก็มีการเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยของจีนเนี่ยนะคะออกมาสกัดคาร์บอนค่ะออกมาได้เพชรนะคะเพราะว่ามีเคมีออกมามีอะตอมของคาร์บอนที่ถูกสกัดออกมาโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยท่านผู้ชมคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้แอดเพิ่งทำคลิปไปว่าจีนเอาเมล็ดของดอกโบตั๋นเนี่ยนะคะขึ้นไปอาบรังสีบนอวกาศเมื่อกลับลงมาปลูกบนโลกเนี่ยมันก็จะได้ดอกที่สวยกว่าเดิม หอมกว่าเดิมนะคะผลผลิตดีกว่าเดิมแล้วก็ออกดอกได้เร็วกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยต้องใช้เวลา2ปีนะคะกว่าจะออกดอกแต่ขึ้นไปอาบรังสีบนอวกาศบนยานอวกาศเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง2ปีสามารถที่จะออกดอกได้แล้ว แล้วมูลค่าการค้าขายดอกโบตั๋นส่งออกไปทั่วโลกของจีนเนี่ยปีหนึ่งกว่า 3 ล้านตันค่ะท่านผู้ชมคะฉะนั้นนะคะมูลค่าการค้าขายดอกโบตั๋นธรรมดาเนี่ยก็มากมายอยู่แล้วนะคะและยิ่งดอกโบตั๋นที่เอาขึ้นไปอาบรังสีจากอวกาศกลับลงมาได้ผลผลิตเดิมกว่าดีกว่าเดิมและยังสามารถที่จะเอาไปทำเพชรได้นอกเหนือจากการสร้างรายได้จากการขายดอกโบตั๋นอย่างเดียวเนี่ยมูลค่าการค้าเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เลยค่ะท่านผู้ชมคะมีแต่รวยกับรวยเลยนะคะงานนี้ค่ะดอกโบตั๋นนะคะเป็นทั้งดอกไม้ประจำชาติของจีนและยังเป็นดอกที่มีฮวงจุ้ยที่ดีอีกด้วยนะคะผู้คนนิยมเอาภาพประดับของดอกโบตั๋นเนี่ยไปไว้ในห้องรับแขกหรือว่าหัวนอนนะคะในห้องนอนค่ะเพื่อที่จะดึงดูดความรักที่ดีงามเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยค่ะว่าเพชรนะคะที่ทำจากดอกโบตั๋นแล้วนำไปทำเป็นแหวนแต่งงานเนี่ยมันจะสามารถสร้างมูลค่าได้มากขนาดไหนเพราะว่าทั้งมีคุณภาพที่ดีนะคะแล้วก็ยังมีความหมายที่ดีมีพลังงานที่ดีแล้วก็มีฮวงจุ้ยที่ดีอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ